สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง วิเคราะห์บอลก่อนเกม วันนี้เรามีศึกจากลีกสูงสุดสวีเดน ออสเวนสคานมาฝากกัน คู่ที่น่าสนใจคืนนี้คือ วานาโม เปิดบ้านพบ มอลบี้ แข่งขันกันเวลาตีหนึ่งตรงคืนนี้ครับ ฟอร์มโดยรวมก่อนเกม เริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้าน วานาโม ฟอร์มช่วงหลังถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะเกมรุกที่ดูอันตรายเมื่อเล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุดในลีก ชนะ สาม แพ้ สอง ยิงได้รวม เจ็ด ประตู แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ แนวรับยังเสียประตูง่าย โดยเฉพาะเวลาต้องเจอทีมที่มีเกมสวนกลับเร็ว ขณะที่ทีมเยือนมอลบี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่นและมีระเบียบ ฟอร์มช่วงหลังเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ ห้า เกมหลังสุดในลีกเก็บชัยได้ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้แค่เกมเดียว เกมรุกมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะคู่หัวหอกที่กำลังมั่นใจและยิงได้แทบทุกนัด แต่ถ้าดูเฉพาะการเจอกันล่าสุดในปีนี้ มอลบี้เป็นฝ่ายเปิดบ้านชนะได้ สองศูนย์ แบบเหนือกว่าแทบทุกจังหวะ และในเกมเยือนล่าสุดที่มาที่นี่ มอลบี้ก็เคยแบ่งแต้มกลับไปได้อีกด้วย จุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละทีม วานาโม จุดเด่นคือเกมบุกในบ้านที่พยายามเปิดเร็ว ใช้ความเร็วทางริมเส้น แต่แนวรับมักหลุดตำแหน่งง่ายเมื่อถูกกดดัน มอลบี้ จุดเด่นคือเกมรับที่มีวินัยและสวนกลับคมมาก โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลัง นาทีที่ หกสิบ เป็นต้นไป มักมีทีเด็ดจากลูกโต้กลับ หรือบอลยาวทะลุช่อง มุมมองเชิงแท็กติก คาดว่าเกมนี้วานาโมจะพยายามเปิดเกมรุกใส่ตั้งแต่ต้น เพราะเล่นในบ้าน แต่จุดนี้อาจกลายเป็นดาบสองคม เพราะมอลบี้เป็นทีมที่ถนัดรอจังหวะสวนกลับเร็ว โดยมีแนวรุกที่เคลื่อนที่ดีและยิงได้ทั้งสองเท้า หากมอลบี้ตั้งรับแน่นในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก เกมจะเริ่มเป็นไปตามแผนพวกเขา ดึงจังหวะให้เจ้าบ้านล้า แล้วรอสวนในจังหวะที่แนวรับหลวม ซึ่งเป็นสไตล์ที่พวกเขาทำได้ดีมาตลอดซีซั่น บทสรุปและแนวทางการเชียร์ จากภาพรวมทั้งหมด ทั้งฟอร์มล่าสุด แท็กติก และสถิติการเจอกัน คืนนี้มองว่ามอลบี้มีโอกาสบุกมาเก็บแต้มได้แน่ และลุ้นถึงชนะเลยด้วยซ้ำ เพราะเกมสวนกลับของพวกเขาคมกว่า แนวรับเหนียวกว่า และสภาพทีมตอนนี้สมบูรณ์กว่าวานาโมเล็กน้อย แนวทางเชียร์คืนนี้เชียร์มอลบี้
あの日もし選び直せるなら、運命さえ壊して君を抱きしめたい。全てを捨てても I'm still calling out your name. まだ終われないこの痛みと。